ดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้า หก โอ้ย พี่แบมอยากฮ้องกรี๊ด พี่แบมอยากฮ้องกรี๊ด เอา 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 หก เจ็ด เอาให้ถ่ายใหม่ ถ่ายให้เบิ่งใหม่ อุ้ย หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ปัดทิโท ข่อยสิเอาจั่งใด ข่อยยืนงงจ้ะ พี่แบมยืนงง ทุกคนจ้า เบิ่งดู เบิ่งดูจ้า โอ้ย สวยมากๆ เบิ่งดู บ่ได้ตัดขาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าพี่แบมฟ้าว พี้ดอกหนึ่ง พี้ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย มาเจ้ามา งัดทั้งงัด พี้ดอกหนึ่ง พี่แบมก็บ่แม่นคนโลภเด้ บ่ได้เอาไปหลาย มันบ่มีตู้เย็นใส่ดอก แต่เอาไปหลายก็ได้ มาก็บ่ได้คาดหวังเลยนี่ มาเบิ่งซื่อๆ ดอกนี่สวยสวย ดอกนี่แม่เจ้าคืองามแท้ เจ้าผู้แก้มเปิ้นเวินอีบ จนได้ฮ้องอีบ อีพ่ออีแม่จนได้ฮ้องหาพ่อหาแม่เนาะจ้ะเนาะ มาเก็บเห็ดก็ได้ เบิ่งดู หม่องเดียว จุ่มเดียว ทันเขาขึ้นเขาก็ขึ้นเด้อจ้ะ เอาให้ทันเขา เพราะหยัง เขาขึ้นแป๊บเดียวเขาก็บ่ขึ้นอีก พุ่น พุ่น พุ่นดอกหนึ่ง เบิ่งเขาบังโพน บ่ให้คนเห็นน่ะ บ่ให้เห็นจั่งใด พี่แบมเห็นแล้วเนี่ย เบิ่งดู คนจ๋า วางตะกร้าก่อนนะคะ กล้องก็จะสั่นไปหน่อย อุ้ย เบิ่งดู คนจ๋า อุ้ย อย่าบังข่อยพี่แบม เจ้าเอาไอ้นี่ เจ้าออก เบิ่งดู มาเช้าเดียวเด้อจ้า แต่ว่าป่านี่ดอกเขาบ่ใหญ่ดอกจ้า พุ่น พุ่น สามดอกเฮียงกัน พี่น้อง สิพากันไปไสเนาะ พี่แบมขอเก็บหน่อยเด้อ เดี๋ยวสองดอก เอาบ่เนี่ย เอา เอาบ่นี่ เอา เอาบ่นี่ ไหนๆ ก็มาเอา เอาสิจ้าพี่แบมจ๋า ไป เฮาไปฝั่งพุ้น ปาด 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 พี่น้อง พี่น้อง พี่แบมตะลึง พี่แบมตะลึง ในความสวยของเขา สามดอกเฮียงกันเลยจ้ะพุ้น พุ้นสิซูมให้เบิ่ง ปาด เก็บสิคะ รออะไร เบิ่งดูงามบ่จ้ะ งาม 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 พุ้น พี่ อีบ จนได้ฮ้องอีบ มันแฝด แฝด พี่แบม พลัง พลังมา ออกสิคะ พี่ พี่ พี่น้อง พี่แบมเห็นอีกดอกหนึ่งเด้อจ้ะ ดอกบักใหญ่เลย พาสิพาไป พี่ ดอกอ่อนๆ แอ่นๆ เต็มเลยเนี่ย บ่เอาจ้ะ บ่เอา สวยเลือกได้ ไปทางพุ้น พี่ พุ้น ตะปุติปิ หลายแฮง หลายแฮงจ้ะ ข่อยสิเอาบ่เนี่ย คือข่อยสิเมือ แต่ว่าข่อยสิไป พี่น้อง พี่น้อง เจ้าเห็นหยังบ่ เจ้าเห็นหยังบ่ พี่น้อง พี่น้อง เจ้าเห็นหยังบ่ ข่อยเอาซุมนี่ข่อยสิเมือเลยเด้อจ้ะ เบิ่งดู เบิ่ง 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 เบิ่งดูจ้ะ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้า หก โอ้ย พี่แบมอยากฮ้องกรี๊ด พี่แบมอยากฮ้องกรี๊ด เอา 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 หก เจ็ด เอาให้ถ่ายใหม่ ถ่ายให้เบิ่งใหม่ อุ้ย หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ปัดทิโท ข่อยสิเอาจั่งใด ข่อยยืนงงจ้ะ พี่แบมยืนงง เอาตั้งสติเด้อแบม บัดนี้ เอา เก็บสิคะ รออะไรอยู่ กล้องกะสิสั่นแหน่เด้อจ้ะ เบิ่งดูกำลังงาม โอ้ย บ่ได้ตัดขาให้เบิ่งคือเก่า มาผู้เดียวฟ้าวๆ ปิดหลุมเขาไว้ก่อนเด้อจ้ะ บ่ได้ตัดขาเขาก็สิบ่สวย เบิ่งดูหักโปะ โอ้ อันนี้มันเป็นหนอนละมั้งข้างใน ดอกนี้บ่เอาดอกจ้ะ ให้ปล่อยให้เขาแก่ถิ่มอยู่นี่ล่ะ เพราะว่าพี่แบมบ่กินจ้ะ เนี่ย บานถิ่มแล้ว อันนี้ก็บ่เอาจ้ะ สวยเลือกได้ ว่าแล้วป่านนี้ข่อยสวยเลือกได้ ป่านนี้ข่อยก็สวยเลือกได้เนาะ เรื่องอะไรล่ะ ดอกนี้จะเอาเขาไหม โอ้ย เขาเป็นหนอนแล้วจ้ะ ข้างในน่าจะยังจ้ะ ยังแน่นมาก ปึ้งๆ เลย โอ้ย ข่อยกะสิเมือละเด้บัดนี้ เอาเวิ้งนี่ พี่แบมสิเมือแล้ว เพราะว่า โอ้ย พี่น้องเอ้ย ว่าสิเมือแฮงย่างต่อพ้อ เบิ่งดู พี่ เนี่ย จุ่มๆ พี่แบมบ่เอาดอกจ้ะ พี่แบมสิไปเอาพุ้น เนี่ย โอ้ย คือมางามนะ แต่อ่อนซ้อนเจ้าแท้ อุ้ย หมวก หมวก หมวกเขาจะหลุด พี่แบมมือหนัก อุ้ย โชคดีของเฮาเนาะ นี่แหละความโชคดีของเฮา เบิ่งดู เบิ่งดูจ้ะ สามดอกเฮียงกัน ไปบ้านเก่าไปดอกเนี่ย โอ้ย บ่เอาเขาแล้ว บ่เอาดอกเด้อจ้ะ แต่ว่าสิมาเอาเนี่ย โฟกัสเนี่ย คันบ่มีคนฮู้ป่านี่ค่ะ เก็บได้ซุมื้อเลยจ้ะ ว่าสิเมือแล้วย่างแต่พ้อเด้อจ้ะ เบิ่งดู ลูกค้าโทรตามเด้อบัดนี้ พ่อใหญ่ลาด โธ่ ถามเมียว่าเมียอยู่ไส พี่แบมสิเอาบ่นี่ เอาอยู่เนาะ เขา อันนี้